สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟซีสุหมอสุบอนพี่น้อง
ทำให้แน่ทำให้แน่
พอกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย เที่ยวเจ้าด้วย แม่มาเลย ยัง ว่าบ่ทันได้ไปเอ้ย เออ หมื่น เอ้าบอกเขาหน่อย
ยังเลยนี่
มือสิบสามหรือมามาสอง
มึงยังตัวมึงจะเห็ดยัง
อะไรเฮาก็ลืมเลย
ถูกซื้อหน่วยใหม่ดุดา
ลาบหมูพี่น้อง
บอกพี่อ้ายเด้อมือสิบสามมามาแต่สาวมาเห็ดกินช่วยกันเนี่ย มือสิบสามคำแต่สาวๆได้
น้ำตกพี่น้อง น้ำตกแล้ว
อืมอืม อืมอืม
น้ำตกหมูพี่น้องเอ้ย
ผู้แรกกูขึ้นกับผู้แรกกูขึ้นซื้อของผู้แรก
แมว อยาก
อืมอืมอืม
เอื้อยเพิ่นโทรมาเนาะเจ้ตวน
สวัสดีพี่น้องเมียนมอน รู้มีแต่น้ำมันหมูในหน้าจอโทรศัพท์
มามาสิซอย เอ้ายังบ่ลุกอยู่บ่
บอมันสิแล้วนะเขาบ่ได้ปีกลายยอมกิน
เสียงตู้อยู่ไส ล่าสุด กองร้อนป้องกันไปยามเฮือนเสียคง มืออัน
จ้างเงินบ่
หอยเขาก็จ้างซั่นแหล้วเนาะ
เออคันจ้างแล้วว่า ข่อยก็สิอยู่กับไผบาด
พอบ้านว่าขาดบ่ได้เด้อพอบักแทก เจ้าน่ะเป็น มามาพี่น้อง
เอาหอมมาให้แหน่ในตู้นะ
อืม
หอมกับบักนาวเด้อ
สวยเลย ลาบน้ำตกหมูเด้อพี่น้องขี้มือล้วนๆ สีมือ
ลาบหมูน้ำตก
บ่ได้มีหยังนะพี่น้องมีแต่กินคลิป
มากินกับตายตัว
กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินวะ
ทั้งสอง
หึ
ทั้งสอง กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินพี่น้องเอ้ย สมแห้งพวก
กะสร้างกะซาอยู่เด้พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ ตื่นมานี่ก็หดผักแต่แต่ดึกพู้น ออกบ่งามปานใดผักพี่น้อง นะขนเพืองขนพางกับลูกชายกับหำแหลกับน้องวินซอยกันแล้ว เพราะว่าสิเคิงเฮือนเนาะ
หารถ
ตอม
หารถก็รถเย็ดมันเล็ก
เฮ็ดตอม่อเฮือนนั่นแหละ บ้านเราเอิ้นเคิงเฮือนพี่น้อง แล้วก็ ขุดเสา ขุดหลุมลงไป ตั้งไว้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีเงินมีคำก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ
ห้อยค่ะถือเลขกันสามโตตรงๆได้มงค่าก็มีเนาะพี่น้อง
หาเงินเนี่ยมันยากซะเหลือเกินเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่นะมันง่าย หานะมันยาก
เอาเสริมใน ต้นเราเลยพี่น้อง ผักเสริมนี่เราเอามากินเพอเนาะพี่น้องแล้วเราเหน็บ หมอลำเรื่องฮ้องการ์ตูนฮ้าน อัน แม่เตียงฮ้องก็มากับ แม่เฒ่าแอ รายการ
ว่าแล้ว
ป้าทอ
เอาแอร์น่ะ
ถามว่าฮอดฮ้องการ์ตูนบ่ยังเลาว่ามาก่อน ย่างได้เฮ้ย
คือบ่มีผักกินกับเลย
บ่มีแล้ว มะเขือเด้
มันเอามาเขือเอามา มาท่านผู้ชมกินข้าวเช้านำกัน
สวัสดี อยากบ่ กินตัวใด เอา
โอ้ยลาบ
เอาพัฒนายาครับ
สบายดี ลาบหมูน้ำตก กินกับมะเขือเปราะ
คันบ่ทันได้อันนั้นน่ะข้อยสิไปเฮ็ดให้เรา
ฮะ
บ่บันเลิก
อืม
สวัสดีปะโล เราเคยเฮ็ด
อืม
เมียเราเฮ็ดคักได้เราอ่ะ
จะเตรียมมาให้เราบ่
หึ
มีเตรียมของมาให้เรา
อืม
อืม
คันเฮ็ดแล้วก็ย้าแล้วสิเป็นหยัง
ไปย่างแล้ว
ปรุงผักหวานนั่น
ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากคนอื่นนะสัมปงทวารเออ อืมปุ่นอ่ะผมไม่จะทิ้ง
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นหรอก ตั้งเสาไว้ก็ซื่อดอก
เนี่ยโตเกียด
มื้อเคยก็สิบสามบ่ บ่เรื่อง เรื่องใคร
นั่นนะ
มือจะค้ำมันเมือง
มันที่ชาทาง
มันคืออะไรหรอ
ที่เฝ้า
ก่อนก่อนย่อเฮือน
วันที่เช้าเมื่อแปดค่ำ เช้าเอ็ด
สิบคำ
เก้าค่ำ เช้าสอง สิบค่ำ เช้าสามสิบเอ็ดค่ำ เช้าสิบเอ็ดค่ำ
ได้มาเครื่องนี่แหละตัวคน
อืม จำเห็นแล้ว
ก็สิออกบ่
หาง่ายมักถั่วบ่มี ขึ้นไปซื้อไอ้พองเลยเด้อเอาสองศพหน้าถั่ว เอามักถั่วพุ่มกับมักถั่วข้างเอาเงาๆ สองซอง ให้พอมึงเน็บซะ
เอาเลยเหรอ
หัน ไหนครับ
ในเฮือนน่ะมีนะ แบบ
มันเป็นกระป๋อง
กระป๋องแต่มีแต่ผัก
คือบอกเอามาบ้านว่าอย่างเงี้ย
ว่านหมดเลยเด้อผัก
มันมีก็มาหวานเลยนะ
เจ้าเขาเจ้าเย็นบ่
อืมอืมอืมใส่ตู้เย็น
ก็บูดเหรอ
ไม่ใช่ ก็ก็ก็ห้อนแดด แดดเผา บไดบด หอมผักกลุ่ม นี่เห็นนะ
แล้วนึ่งนะ
เป็นเงิน จะไปใช้ทำ ตื่นมาบ่เห็นมัน อยากบอกอีพ่อ จะออกมายังคนมาผิดอ่ะ
เนี่ยมากินข้าว บ่ ตกลงได้ละงาน ทำงานหามา คือได้ได้
นอนยังถาม ถ้านอนว่าเอาเลย นอนยังถามหา
คือว่าบ่ยากบ่ยากลงไปแล้วก็เอาน้ำมา
อืมเอาตั้งแหละ
ไม่ลื่นเมื่อน้ำบนรถ
อืม
ถ้ายังเห็นในห่ม งาน
รักเนี่ยเห็นผมบ่ะ
ตัดหญ้าเอาให้ดูงัว ตัดหญ้าพิเศษแล้วมัน
ลืมซอยใบมะโขดใช่ไหมจังหอม
และผมอยากมา
มันมาก็มาบ่ หึ
ฮักมาใช้
น้องไปใช้ทำไมขึ้น
เบิดไปใส่
มือไปนะบ่อเลย
เราหนาวจ้ะ ไปไปซะ
เจ้าหน้าที่
สิบเอ็ด
ได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเลยพี่น้อง ขอบคุณการรับชมพี่น้องสบายดี